ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแก้งคร้อ ภูมิใจนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2566 ภายใต้การบริหารงานโดย นายสนั่น เตชะนอก ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแก้งคร้อ